ในคลิปที่ผ่านมานะครับ เราได้พูดถึงผลประโยชน์ของพรบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมารู้ถึงขั้นตอนการรับผลประโยชน์จากพรบกันครับ วิธีการเบิกพรบเอกสารต้องใช้อะไรบ้าง เบื้องต้นมี 1 ครับสำเนาบัตรประชาชนเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องนะครับ อันที่2นะครับสำเนาใบขับขี่ครับเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องเช่นเดียวกัน อันที่3ครับสำเนาทะเบียนรถครับ และอันที่ 4 ก็คือบันทึกประจำวันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ หรือว่าใบแจ้งความนั่นเองครับ และยังมีเอกสารเพิ่มเติมในกรณีของการบาดเจ็บนะครับ ก็คือ1นะครับใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลและ 2 ใบรับรองแพทย์ด้วยครับ และเอกสารเพิ่มเติมในกรณีเสียชีวิตนะครับ ก็มี 1 สำเนามรณบัตรนะครับ 2 สำเนาบัตรประชาชนของทายาทผู้รับผลประโยชน์ครับ ทั้งนี้นะครับผู้ประสบภัยนั้นสามารถที่จะยื่นเรื่องนะครับให้เจ้าหน้าที่ประสานสิทธิ์นะครับของทางโรงพยาบาลนั้นสามารถดำเนินการแทนได้นะครับ หรือว่าจะดำเนินการด้วยตัวเองนะครับ โดยการติดต่อไปยังบริษัทกลางนะครับ คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ โดยโทรไปที่เบอร์ฮอตไลน์นะครับ 1791 ครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถได้รับผลประโยชน์จากพรบทั้งค่าเสียหายเบื้องต้น และค่าเสียหายส่วนที่เกินจากค่าเสียหายเบื้องต้นแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะต่อประกันหรือต่อพรบนะครับในราคาพิเศษนะครับ กับ Cool Bump นะครับ ก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ทางช่องข้อความนะครับ ในสื่อโซเชียลที่ท่านได้เห็นคลิปนี้นะครับ เพราะว่าทั้ง Facebook นะครับ Instagram TikTok นะครับ ก็มีช่องข้อความให้ Direct Message กันถึงกันอยู่แล้วนะครับ สนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ